จากที่ประชุมของศบคหรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ได้ประกาศให้ ปิดฉาก ยุติศบค โดยคุณหมอทวีสินได้ ประกาศปิดฉากศบคตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนนี้เป็นต้นไป โดยเปิดแผนรองรับโควิดเข้าสู่โรคประจำถิ่นต่อไปครับ ทั้งนี้จากที่ประชุมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ได้รายงานว่าปัจจุบันนี้ โดยภาพรวมการระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกดีขึ้นผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตลดลงประกอบกับสถานการณ์สอดคล้องกับในประเทศของเรามีผู้ประกอบการขับเคลื่อนกิจการได้ตามปกติมากขึ้น ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้ปรับโควิด -19 จากโรคติดต่อร้ายแรงเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังแล้ว ที่ประชุมศบคจึงมีมติให้ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรในประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งสถานการณ์ฉุกเฉินได้เริ่มประกาศมาตั้งแต่ 24 มีนาคม 2563 และมีประกาศต่อเนื่องมาเรื่อยๆทั้งหมด 19 ครั้งเลยนะครับ รวมถึงให้ยกเลิกบรรดาข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจพรบฉุกเฉินมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ ปี 2563 โดยให้มีสถานการณ์ฉุกเฉินให้ถึงแค่วันที่ 30 กันยายน 2565 นี้เป็นต้นไปถือเป็นการสิ้นสุดการทำงานของศบค หลังจากนั้นตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 จะมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถจะจัดการกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ได้ทันทีถ้ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น มีคำถามถามมาว่าทำไมเราต้องยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินซึ่งมีมาตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันนี้ สาเหตุเป็นเพราะว่าเนื่องด้วยมีการติดตามสถานการณ์โควิด -19 โดยศบค ตั้งแต่สมัยที่ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ซึ่งศบคมีการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดประกอบกับพอประเมินถึงจุดนี้แล้วเป็นจุดที่เหมาะสมร่วมกับมีไฮไลท์ที่สถานการณ์ดีขึ้นประกอบกับกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังแล้วไม่ใช่โรคติดต่อร้ายแรงจึงมีนโยบายปิดศบคและดำเนินการต่อไป ตามที่ได้รับมอบหมายและวางแผนไว้